ไป แก่ด้วยเจ็บรูปร่าง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เป็นคนขับรถคันดังกล่าวใช่ไหมคะที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ค่ะ พอจะเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อพอดีมัน ง่วงครับสลึมสลือ
ง่วง ค่ะมาจากไหนคะพี่
ไกลมาจากระนองครับกำลังจะกลับสุพรรณ
คือพื้นเพพี่เป็นคนสุพรรณใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
คือมาทำอะไรที่ระนองคะ
ก็ไปเที่ยวหาญาติกันครับ
มาเที่ยวนะคะช่วงวันหยุดยาวนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะคะช่วงเช้าคือได้จอดพักรถหรือว่าพักคนที่ไหนบ้างคะพี่
อ่า ก็มีแวะปั๊มPTตรงนู้นนะครับ
ตรง
เลยกะบุรีมาหน่อยหนึ่ง
เลยกะบุรีนะคะแล้วก็ยิงยาวเลยนะคะ
อ่า เลย ครับ
แล้วพี่มา ไวไหมขับช้าๆหรือว่ายังไงคะ
ก็มาเรื่อยๆอะครับ
เรื่อยๆเนาะ
อ่า
มีคนขับสำรองไหมคะพี่
ก็มีอยู่แต่ว่าพอดียังไม่ได้เปลี่ยนกำลังผมก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่แต่ว่าหาที่จอดอยู่
อ๋อแล้วเกิดวูบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะมาทั้งหมดกี่รายคะพี่ มากันทั้งหมดกี่คนคะ ยังไงนะคะพี่มาทั้งหมด
15 คนครับ
คือนั่งบริเวณในเข็บ
นั่งหลังเจ็ด
นั่งหลังเจ็ดนะคะ
ครับที่เหลือนั่งหน้ามา
มีเด็กอ่อนเห็นบอกว่ามีเด็กอ่อนอายุประมาณ9
อ่าครับ
เดือน
อ่าใช่
อ๋อมีเด็กอ่อนกับผู้สูงอายุด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะตอนนี้คือคนขับมีอาการเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็มีเจ็บหัวไหล่นิดหน่อย
นิดหน่อยนะคะ ค่ะขอให้หายไวๆนะคะ
อ่าครับ